ผมให้เวลาคุณ2 อาทิตย์ ผมจะส่งคุณไปที่สำนักทรงเจ้าพ่อเทพสงคราม คุณช่วยไปหาข้อมูลไอ้เกี่ยวกับร่างทรงเนี่ยให้ผมที
ทรงเจ้าเข้าผี
เจ้าแม่เดือนเพ็ญลงแล้ว
เจ้าแม่เดือนเพ็ญมาแล้ว ใครมีอะไรเดือดร้อนจะให้กูช่วย ก็เข้ามา
หยุดเลยมึงหยุดเลย ไอ้เปียกเอาเป๋ามา เอานี่แทนมึง เก่งนะเหรอ
สิ่งที่คุณเห็นอาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิด
มาแล้วเหรอพ่อหนุ่ม <laughs> แม่ มีกล้องมาด้วย จะมาทำข่าวหรือยังไง
ผมมาจากนิตยสารอยากเห็นผีนะครับ ที่มาที่นี่เนี่ยก็อยากมาหาข้อมูลเรื่องร่างทรงครับ
เอ็งอยากเห็นผี เอ็งต้องได้เห็นผีแน่เว้ย
เรื่องจริงหรืองมงาย ร่วมพิสูจน์บันทึกกรรม
ร่างทรงป้าอมพร
เสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้
จริงหรือโกหกวะเนี่ย
นี่ถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องนะ ผมจะออกไปแฉเดี๋ยวนี้
ออกมาเลย ออกมาสิ
คุณตำรวจครับ จับมันเลยครับไอ้ป้าเนี่ยเป็น18 มงกุฎ
ร่างทรง